สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ รุ่นที่เราจะนำมาฝากกันจะเป็นตัว ปากกา Pentel นะคะหมึกเจลนะคะ รุ่นนี้นะคะเป็น Pentel Alloy นะคะ ก็ชื่อรุ่นของเขาคือ Bl407 นะคะ ปกติรุ่นนี้มีอยู่ด้วยกันนะคะอยู่ที่ ตัวนี้นะคะเขียนว่า Bl407 Pentel นะคะ ก็มีอยู่ด้วยกัน 6 สีสำหรับตัวอย่างในคลิปนี้นะคะ เป็นโทนสีชมพูออกเป็นชมพูอ่อนๆแบบนี้เลยนะคะ ใช้น้ำหมึกเป็นน้ำหมึกเจลแบบนี้ เราก็สามารถที่จะทำเป็นของขวัญชิ้นพิเศษนะคะ ให้กับคนพิเศษได้ เวลาที่เราสลักชื่อนะคะ จะได้เป็นตัวโทนสีขาวแบบนี้นะคะสำหรับตัวด้ามนี้ ก็เป็นแบบทรงกด เวลาที่เราต้องการเปลี่ยนหมึกนะคะ เราก็หมุนตรงรอยต่อแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านในนะคะจะเป็นตัวน้ำหมึกเจล อันนี้เป็น Pentel หมึกที่แถมมาในด้ามนะคะ เป็นหมึกสีดำ 0.7 Made in Japan นะคะ นี้เวลาที่เราจะซื้อหมึกเปลี่ยนนะคะ เราก็ซื้อแบบขนาดแบบเดิม อันนี้ชื่อรุ่นหมึกของเขาคือ LR7 นะคะ นี้เราก็สามารถซื้อเป็น 0.5 0 1.0 นะคะ หรือว่าเป็นหมึกสีดำน้ำเงินแดงนะคะ หรือว่าสีอื่นๆก็ได้ Pentel เขามีสี เกิน 10 สีเลยนะคะสำหรับสีน้ำหมึกของเขา ตัวนี้เป็นตัวสีออกโทนชมพูแบบนี้นะคะ ก็จะมาพร้อมกับตัวกล่องหนังของ Pentel นะคะ ปกติกล่องหนัง Pentel จะมีทั้งที่เป็นสีดำแล้วก็สีแดงนะคะ สีแดงภายในจะข้างในจะเป็นสีดำแบบนี้นะคะแล้วก็ตัดด้วยโลโก้ Pentel สีแดง ด้านนอกจะเป็นตัวหนังแดงนะคะแล้วก็เป็นตัวชื่อโลโก้โทนสีเงินแบบนี้นะคะ ก็สำหรับในคลิปนี้นะคะ Bl407 สีชมพูนะคะ ก็สำหรับใครที่กำลังตามหาอยู่ก็สีตามนี้เลยนะคะสำหรับสีอื่นๆนะคะ สามารถกดดูได้ใน Playlist Pentel นะคะ ก็มีรุ่นให้เลือกค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีสีต่างๆนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ